น้อยหน่ากำลังจะแก่ครับ เพลี้ยแป้งเต็มลูกน้อยหน่าไปหมดเลย มีวิธีการกำจัดยังไง วันนี้เราจะพาไปหาคำตอบกันครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้จะพามาทำในเรื่องของการกำจัดเพลี้ยให้ออกไปจากผลน้อยหน่าของเรานะครับ เพราะว่าจะเป็นช่วงที่น้อยหน่าเขาเรียกเขาเรียกว่า มันเป็นผลที่เริ่มโตนะครับ เริ่มใหญ่ขึ้นมานะครับ แล้วเพลี้ยแป้งเนี่ยมันก็ตามมาตั้งแต่ลูกเล็ก ๆ แล้วนะครับ พอมันเริ่มโตเนี่ยมันก็ขยายเยอะขึ้นเยอะขึ้น จนมันเต็ม ลูกไปหมดนะครับ แล้วเวลาเราเก็บไปรับประทานเนี่ยมันก็แบบ คือมันมีความสกปรกบนลูกนะครับ เพราะว่าลูกน้อยหน่าเนี่ยจะปกคลุมไปด้วยเพลี้ยแป้ง แล้วเพลี้ยแป้งเนี่ยก็ยังถ่ายมูลออกมา พอถ่ายมูลออกมานะครับ มันก็เกิดเป็นราดำทำให้ผลน้อยหน่าเนี่ยมันแบบไม่น่าทานนะครับ ต้องเอาไปทิ้งเลย เพราะว่า มันเยอะมากในการที่แบบเผลอแป๊บเดียวเนี่ยมันก็เข้าแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะกำจัดให้มันออกไปจากลูกเนี่ย เราก็มีวิธีที่จะกำจัดนะครับ หลายวิธีด้วยกัน วันนี้ ผมจะพาทำ วิธีง่ายๆสำหรับคนที่ปลูกต้นสองต้นนะครับ แล้วก็ปลูกไว้ในบ้าน เก็บไว้ทานเองอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นวิธีที่ผมแนะนำนะครับ ก่อนที่จะพาไปดูวิธีนั้น เดี๋ยวผมจะบอกในเรื่องของวิธีการนะครับ แล้วก็ที่ไปที่มาของเพลี้ยแป้งก่อนนะครับ ต้องบอกว่า น้อยหน่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่คู่กันกับเพลี้ยแป้งมากนะครับ คือถ้าเกิดใครปลูกน้อยหน่าจะรู้เลยว่าเพลี้ยแป้งจะเข้าไปอยู่ปกคลุมตามร่องของน้อยหน่านะครับ แล้วก็จะสร้างในเรื่องของแป้งปกคลุมผล เมื่อเวลาเราเอา สารหรืออะไรก็ช่างนะครับ ที่เป็นน้ำนะครับ เอาไปฉีดพ่นเขาเนี่ยมันก็จะไม่ถูกตัว แล้ว พวกที่มันฝังอยู่ข้างในนะครับ มันก็จะไม่ตาย พอมันไม่ตายเสร็จมันก็ขยายออกมาเหมือนเดิม ไอ้ข้างนอกที่มันโดนละอองหรืออะไรเนี่ย มันก็อาจจะแบบเออตายไปบ้าง แต่ข้างในเนี่ยที่มัน ปกคลุมด้วยแป้งนะครับ มันก็จะทำให้เพลี้ยเนี่ยมันไม่ตาย มันก็จะขยายออกมาอีกเหมือนเดิม อันนี้เราก็จะมีวิธีการที่จะทำให้มัน ถูกตัวนะครับ แล้วก็ ทำให้มันแบบ สูญสูญหายไปจากลูกของเราให้หมดนะครับ ให้มันกำจัดให้หมดสิ้นทีเดียวนะครับ โดยวิธีที่สรุปในวันนี้ก็คือผมจะทำเป็นสองวิธีคือวิธีที่เราใช้แบบ ของที่เราใกล้ตัวนะครับ มีทั่วไปนะครับ กับที่ใช้แบบถูกต้องตามกรมวิชาการเกษตร เขากำหนดนะครับ หรือว่าตาม ที่หลักการที่เวลาใช้ให้มันอย่างถูกต้องนะครับ ก็คือใช้สารที่มันตรงตัวนะครับ คือการกำจัดเพลี้ยแป้งนะครับ วิธีแรกที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือใช้ น้ำนะครับ ผสมผงซักฟอกนะครับ ก็อย่างที่ ผมเตรียมมาวันนี้นะครับ ก็คือ อย่างตัวนี้นะครับ จะใส่น้ำได้สองลิตรนะครับ ก็ใส่ ผงซักฟอกไปหนึ่งช้อนแกงเลยนะครับแล้วก็เติมด้วยน้ำยาล้างจานนะครับเพื่อไปลดแรงตึงผิวของน้ำนะครับก็ใส่ไปประมาณ หนึ่งช้อนกาแฟนะครับแล้วก็เขย่าผสมให้เข้ากันนะครับน้ำสองลิตรผงซักฟอกหนึ่งช้อนแกงนะครับแล้วก็ น้ำยาล้างจานหนึ่งช้อนกาแฟครับแล้วก็ผสมผสมผสมแบบนี้นะครับแล้วก็เตรียมตัวนี้ที่จะไปฉีดเดี๋ยวผมจะไป ทำให้ดูนะครับว่าฉีดยังไงเพื่อให้มัน ตายให้หมดนะครับแล้วก็วิธีนี้เองก็จะเป็นวิธีที่หาของใช้ใกล้ตัวได้นะครับ แล้วก็วิธีอีกอันนึงนะครับที่เป็นมาตรฐานเลยก็คือการใช้สารในการกำจัดนะครับ เมื่อเราพบเพลี้ยแป้งระบาดนะครับเราก็จะสามารถที่จะเอา สารนะครับมากำจัดเขาได้อย่างถูกต้องก็คือ จะมีสารอยู่หลายตัวนะครับก็สามารถที่จะไปถาม ตามร้านค้าเกษตรได้นะครับว่าที่ บ้านเกิดเพลี้ยแป้งที่ผลน้อยหน่า จัดยาให้หน่อยนะครับเขาก็จะจัดมาให้ไม่ว่าจะเป็นยาผงยาน้ำก็สามารถที่จะมาใช้ได้เหมือนกันกรณีที่มันระบาดเยอะๆแล้วต้นเรามีจำนวนมากนะครับแต่ถ้าเกิดมี หนึ่งถึงสอง ต้นนะครับเหมือนที่ผมมาสาธิตวันนี้ก็คือมีสมมติมีหนึ่งต้นนะครับเราก็ใช้เป็นน้ำผสมผงซักฟอกแล้วไปไล่ฉีดเอานะครับเพื่อกำจัดเพลี้ยแป้งเนี่ยก่อนที่น้อยหน่าของเรานะครับจะเป็นผลแก่พอผลแก่ไปแล้วเนี่ยเราเด็ดไปบ่มนะครับมันก็จะทำให้อาจจะส่งผลให้ผลเน่าได้เพราะว่าน้ำมันอาจจะแบบไปเข้าตามไอ้ที่น้อยหน่ามันแตกช่วงที่มันแก่แล้วน้ำมันเข้าไปมันก็ทำให้ผลเน่าก็ทำให้เกิดความเสียหายนะครับก็คือสรุปได้ว่า เพลี้ยแป้งเนี่ยก็จะ มาดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับตามซอกของตาน้อยหน่านะครับก็จะไปอยู่ตามซอกตาน้อยหน่าแล้วก็จะดูดกินจนผลเนี่ยใหญ่นะครับจน เขาเรียกว่าทำให้ผลน้อยหน่าเนี่ยมันออกเป็นสีดำได้เพราะว่าหนึ่งเลยพอดูดกินน้ำเลี้ยงเสร็จนะครับถ่ายมูลออกมาเป็นน้ำหวานถ่ายมูลออกมาเป็นน้ำหวานก็คือเจอความชื้นพอเจอความชื้นก็เกิดราดำที่ลูกนะครับแล้วบางทีมีมดแดงเข้ามาเสริมนะครับคือมดแดงเนี่ย ก็จะคาบพวกเพลี้ยแป้งพวกนี้เดินไปไว้ตามลูก ตามในกิ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นต้นที่ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีกิ่งไม้อย่างของผมเนี่ยมันก็จะมีพวก กิ่งไม้แบบแพะนะครับแล้วก็ทำการกำจัดกิ่งไม้ต่างๆที่มันแพะข้างต้นออกให้หมดนะครับแล้วก็ใช้เป็นที่ผมเคยนำเสนอไปก็คือเป็นสารไซเปอร์เมตรินแบบผงนะครับหรือเขาเรียก สารปูแดงนะครับ ก็เอามาโรยโคนต้นเพื่อป้องกันมดแดงพวกนี้ที่มันจะขึ้นไปอยู่บนต้นแล้วมันก็จะไปคาบเพลี้ยแป้งพวกนี้ย้ายที่ไปตามจุดต่างๆทำให้มันระบาดมากขึ้นนะครับเมื่อเรา เอาตัวย้ายกำจัดได้นะครับไอตัวที่มันจะไปต่อมันก็จะอยู่แค่ผลผลนั้นแล้วพอมันอยู่แค่ผลผลนั้นเราก็ใช้วิธีนี้กำจัดคราวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการที่จะฉีดให้ตัวมันตายนะครับแล้วก็ให้มันโดนตัวให้มันออกไปจากลูกน้อยหน่าเราเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับว่าจะมีวิธีการพ่นมันยังไงนะครับผมเตรียมถังไว้แล้วเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเลยดีกว่าครับ ครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เพลี้ยแป้งที่มันอาศัยอยู่ในซอก ของผลน้อยหน่าเนี่ยมันมันมีลักษณะยังไงนะครับอันนี้ยังถือว่าน้อยนะครับแล้วก็จะเริ่มมีตัวเยอะขึ้นนะครับแต่วิธีการที่เราเตรียมมาก็คืออ่าเป็นน้ำผสมผงซักฟอก แล้วก็ผสมน้ำยาล้างจานมานะครับการพ่นนะครับนี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับแล้วก็ให้มาใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการ ฉีดพ่นเข้าไปให้แบบนี้เลยให้มันชุ่มนะครับ ให้มันชุ่มแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัวที่มันโดนน้ำเนี่ยแป้ง ที่เรา สามารถที่จะทำให้มัน ซึมไปถึงผิวมันได้เนี่ยมันก็จะทำให้ น้ำผสมผงซักฟอกเราเนี่ย มีประสิทธิภาพดีขึ้นหรือถ้าเกิดเป็น ใช้เป็น สารกำจัดแมลงนะครับก็จะมีประสิทธิภาพดีขึ้นถ้าเราฉีดเฉพาะลูกนะครับแล้วก็ไม่ เขาเรียกว่าจี้เข้าไปที่ลูกนะครับมันก็จะทำให้ เพลี้ยแป้งเนี่ยไม่โดนตัวนะครับแล้วพอไม่โดนตัวนะครับ มันก็จะไม่ตายนะครับพอมันไม่ตายมันก็จะอาศัยอยู่แล้วก็จะขยายพันธุ์เห็นไหมครับว่าเวลาเราพ่นไปแล้วตัวมันจะเป็นสีแดงๆนะครับเนี่ย สีแดงๆนี่คือแป้งมันละลายไปแล้วนะครับแล้วก็ โดนตัวมันแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าผลที่ผมฉีดไปแล้วนะครับที่โดนตัวแบบนี้ฉีดให้ช่วงแบบแบบนี้นะครับ ลักษณะตัวพอมันมันตายแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันที่บนยอดของน้อยหน่านะครับผมเตรียมบันไดมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราต้องปีนบันไดขึ้นไปเพราะว่ามันอยู่บนยอด อ่าอันนี้ก็จะพามาดูที่เราได้มีการฉีดพ่นไปแล้วนะครับว่า ลักษณะของ เพลี้ยเมื่อฉีดพ่นไปแล้วนะครับ จะมีลักษณะยังไงนะครับอันนี้คือฉีดพ่นให้ทั่วลูก นะครับเมื่อเขาโดนสารที่เราพ่นเข้าไปเนี่ยครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับเป็นตัวแดงๆแบบนี้แล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับมันจะเป็น สีดำนะครับเพราะว่านี้ผมเพิ่งพ่นไปเมื่อตอน ช่วงสายๆนะครับของวันนี้นะครับอันนี้ก็จะเห็นได้ว่า ตัวมันเริ่มแห้งแล้วนะครับก็คือโดน น้ำผสมผงซักฟอกเนี่ยฉีดพ่นไปก็เรียบร้อยครับ วิธีง่ายๆครับส่วนวิธี การที่ใช้เป็นสารในการพ่นก็อย่าลืมนะครับต้อง จี้ให้โดนผลนะครับไม่งั้น เพลี้ยแป้งนะครับมันจะไม่ตายแล้วมันก็จะยังอยู่กับ ผลน้อยหน่าของเราเนี่ยนะครับอันนี้ยังลูกลูกนี้นะครับมันจะมีซอกอยู่อย่างเงี้ยครับเนี่ยอันนี้ก็ ผมปีนบันไดมาก็จะเห็นเพราะว่า อยู่ข้างล่างเนี่ย เวลาเอามา ฉีดพ่นเนี่ยก็ไม่โดนทั่วเนี่ยครับต้องต้องพ่นให้มันโดนจริงๆเพราะว่า ถ้าเราไม่ฉีดพ่นเข้าไปในซอกมันเนี่ย ก็จะทำให้ไอ้พวกนี้มันหลบซ่อนอยู่นะครับแล้วมันก็จะยังระบาดอยู่ในลูกน้อยหน่าเราแล้วก็จะทำน้อยหน่าเราเนี่ย เป็นลูกสีดำปิดปีเลยนะครับนี่อย่างผลนี้นะครับก็ฉีดโดนไปรอบนึงนะครับ ก็ตอนนี้สะอาด หมดแล้วนะครับยิ่งถ้าผลไหนที่มีใบอะไรบังเนี่ย ก็จะฉีดไม่โดนเนี่ยเนี่ยครับอยู่ข้างบนอันนี้มันจะอยู่ข้างบนนะเพราะว่าผมใช้บันไดปีนขึ้นมาเนี่ย มันจะสร้าง เขาเรียกว่า มูลเพลี้ยครับเนี่ยเริ่มเป็น เริ่มเป็นลาสีดำๆอันนี้ก็ โดนผมฉีดจากข้างล่างนะครับที่ ซอกข้างล่างนี้ก็ตายแต่ข้างบนที่โดนที่มันมีใบคุมอยู่มันซ่อนอยู่ตรงใบนี้ก็ไม่ตาย เดี๋ยวฉีดใหม่อีกรอบครับเพราะว่าเราผสมผงซักฟอกไปเยอะนะครับก็จะฉีดพ่นให้มัน ตายไปเลยนะครับ นี่ครับผลที่เราฉีดไปตะกี้นี้นี่ ที่เราฉีดพ่นไปตะกี้เห็นไหมครับ ตัวลอกสีแดงเรียบร้อยครับไม่เหลือ นี่ แป๊บเดียวนะครับประมาณห้านาทีเอง เรียบร้อยกำจัดง่ายมากครับ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นไงครับ เราได้ไปทำการฉีดพ่นเพื่อให้โดนตัวเพลี้ยมาแล้วนะครับก็คือมี ตัวอย่างที่ผมสาธิตก็คือเป็นใหม่ๆเลยเหลือไว้หนึ่งลูกก็คือเอาไว้สาธิตให้ดูแล้วก็ผลที่ผมได้ทำการพ่นไปแล้วนะครับว่าพอมันโดนผงซักฟอกผสมน้ำเรานะครับ โดนเข้าไปจนเขาเรียกว่าแป้งเนี่ยมันหลุดออกแล้วมันจะเหลือแต่ตัวสีแดงๆนี่คือพอมันโดนความร้อนจากแดดหรือ ที่มันโดนอากาศเนี่ยตัวมันเองมันก็ตายนะครับแล้วก็สารที่มันอยู่ในผงซักฟอกเราก็คืออย่างเช่นพวกโซดาไฟอะไรพวกนี้ก็ทำให้ตัวมันเนี่ยตายได้เหมือนกันก็จะทำให้ เพลี้ยแป้งเนี่ยมันออกจากผลน้อยหน่าเราแล้วก็จะทำให้ผลน้อยหน่าเราเนี่ย ดูน่ารับประทานนะครับแล้วก็ไม่สกปรก แล้วก็กำจัดมันเขาเรียกว่าสิ้นซากไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่กำจัดเนี่ยมันจะขยายไปเรื่อยนะครับถ้าสมมุติมันหมดหน้าน้อยหน่ามันก็ขยับไปกินฝรั่งพอหมดฝรั่งมันก็ขยับไปกินอย่างอื่นคือมันสามารถที่จะไปอยู่ตาม พืชสวนของเราเนี่ยพวกผลไม้เนี่ยมันจะไปอยู่ตามกิ่งไปอยู่ตามใบไปดูดกินน้ำเลี้ยงได้หมดเลยแล้วก็คือพฤติกรรมก็คือถ้ามันไปดูดกินนะครับเหมือนมะละกอโดนมันดูดกินเนี่ยก็สังเกตได้ถ้าเพลี้ยแป้งเข้านะครับใบจะหยิกหยิกนะครับแล้วก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่า มันจะเป็นไตๆสีเขียวๆขึ้นมาที่ใบนั่นแหละครับคือกรณีเพลี้ยแป้งพวกนี้เข้าไปอยู่ที่พวกไม้ผลของเราแล้วก็วิธีการกำจัดก็เนี่ยครับสามารถที่จะ ใช้เป็นเหมือนที่ผมบอกนะครับก็ผสมแบบนี้แล้วก็ไปฉีดยกเว้นใบอ่อนๆนะครับอย่าเอา สะผงซักฟอกแบบนี้ไปฉีดนะครับไปฉีดพ่นเพราะว่ามันจะทำให้ใบอ่อนเนี่ยอาจจะกระทบกระเทือนในเรื่องของใบไหม้ได้ถ้าจะใช้แบบ ปริมาณสวนมากๆนะครับถ้ามันมีใบอ่อนผสมด้วยก็คือ ใช้เป็นคาร์บอริลแปดสิบห้านะครับก็สามารถที่จะฉีดผ่าเขาเรียกว่าฉีดผ่าเป็นใบอ่อนได้ก็สามารถกำจัดเพลี้ยแป้งได้เพราะว่าเพลี้ยแป้งเนี่ยโดนสารอะไรมันขอให้ฉีดให้ชุ่มให้โชกนะครับมันก็ตายไปหมดแต่ต้องใช้ให้ถูกวิธีนะครับแล้วก็ให้มันโดนตัวด้วยเพราะว่าตัวมันเองมันมีเพลี้ยแป้ง เอ่อมันมีแป้งปกคลุมอยู่นะครับก็กำจัดได้ยากพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่เกินความสามารถเราถ้าเกิดเราเข้าใจและเรารู้ว่าเราจะต้องจัดการอะไรอย่างมันนะครับคือ ใครที่มีข้อสงสัยนะครับผมจะบอกว่าให้ส่งข้อความมาผ่านที่เพจได้เลยนะครับเพื่อที่เราจะได้ สนทนากันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าบางทีมาฝากคอมเมนต์ไว้ที่ YouTube บางทีกว่าผมจะเข้ามาเนี่ยผมอาจจะไปช่วยท่านแก้ปัญหาไม่ทันแต่ถ้าเกิดใครที่ดูแล้วแล้วกดไปที่ช่องทางการติดต่อนะครับก็สามารถส่งรูปนะครับส่งปัญหาเอามาถามเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับแล้วก็จะได้เราจะได้ส่งเช่นใช้ยาอะไรใช้แบบไหนที่บ้านเจอแบบนี้แล้วมีจำนวนต้นแบบนี้ผมก็จะถ่ายรูปของผมเนี่ยส่งไปให้นะครับก็เป็นช่องทางเพิ่มเป็นการติดต่อที่เราจะได้เป็นติดต่อสื่อสารได้อย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ